วันนี้เรามาที่ velaloy เขื่อนแม่งัด อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
แม่มึงบอกว่ามี
<coughs> วันนี้เรามาที่ velaloy หัวละ 2,000 หัวละ 2,000 น้ำแข็ง ฟรีตลอดงานน้ำฟรีตลอดงานเครื่องดื่มต้องเอามาเอง อันนี้คือแพส่วนกลางอันนี้คือ ของอันนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวก็คือของเป็นออฟฟิศเขาเป็นออฟฟิศแล้วก็จะมีทั้งหมด3หลัง อีก2หลังเนี่ย
ไอ้ยัง
อีก2หลังเนี่ยวันนี้ไม่มีคนพัก ของเราอยู่นี่ ของเรามีอยู่4ห้อง ของเรา1แพนี่นะมีอยู่4ห้อง
สาม
3เหรอ
ห้องกลางเป็นห้องรวม
อ๋อ3ห้อง4เตียงข้อมูลช่องเนี้ยแน่น <laughs> อันนี้ห้องใหญ่ แล้วก็ห้องนู้นเขากำลังเลือก <coughs> เลือกที่พักกัน หัวละ 2,000 นี่มีเรือมาส่งตอนนี้เรือกลับไปแล้วเรือกลับไปแล้ว ผมพาดูก่อน น้ำแข็งฟรีตลอดงาน
อันนั้นเมียกับบอย
อันนี้มีห้องคาราโอเกะ ให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ ให้ วิวดีไหม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ให้ดูห้องน้ำหน่อย อันนี้ห้องน้ำ โอ้ มีอ่างอาบน้ำด้วย ฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยนะ อันนี้ด้านหลังห้อง ดูวิวดูวิวดีมาก ช่วงนี้น้ำเยอะให้ดูห้องนอน ห้องนอนห้องนี้สวยอะพี่น้อย ดูดิ เอาไว้นอนเล่นได้ด้วย โอ้ห้องนี้ถือว่าแจ่มมาก โอ้เขาท่า โอ้บรรยากาศดีมาก หางเขื่อน ติดกับอำเภอพร้าวเลยนะครับมันไปไกลอ่ะเมื่อกี้เราถามคนขับเรือแล้วถ้าไม่ไกลเนี่ยเราอยากจะนั่งเรือไปเที่ยวกันใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเราก็เลยตัดสินใจไม่ไป เราสามารถขับรถไปได้นะครับหางเขื่อนเราไปทางอำเภอพร้าว ตอนนี้กำลังสวยเลยที่หางเขื่อนนะ ห้องนี้ถือว่าสุด ก็บรรยากาศ4 โมงเย็นโอ้4 กว่าแล้วเดี๋ยว ถือว่าใช้ได้เลย แพเยอะนะผมมาพักเกือบครบทุกแพแล้วยกเว้น Mountain Float อันไหน Mountain Float อันนู้นเนาะ ภูเขาลอยน้ำไม่แน่ใจว่าอันไหน มีอยู่อันเดียวที่ผมยังไม่พักนอกนั้นผมเคยมาพักหมดแล้ว น่าจะเกือบหมดแล้วอ่ะ เป็นสถานที่ที่แรกๆที่ผมมาเที่ยว ก็คือ มี2ที่ น้ำตก เจ็ดสีน้ำตกบัวตองนะคือที่แรกๆที่ผมมาเที่ยวกับ เขื่อนแม่งัด อันนี้คือมากันบ่อยมากสำหรับผมนะ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ตอนเช้านี่ผมจำได้เปิดประตูห้องไว้แล้วตื่นมาตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากแล้วก็จะมีหมอกจางๆนะตอนเช้าๆเดี๋ยวตอนเช้า จะถ่ายดูให้ดูอีกทีนึงแต่คืนนี้บรรยากาศก็อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่า วันนี้ไม่มีแพอื่นเลย ก็โอกาสดี น้ำแข็งฟรีนะครับแล้วก็เครื่องน้ำฟรีเครื่องดื่มต้องเตรียมเอง มีทั้ง surfboard มีทั้งคายัก ก็เสื้อชูชีพเยอะมากนะมีเสื้อชูชีพให้ใส่ บางคนเขาก็มาตกปลากันอ่ะเขามีเรือมาตกปลากันเยอะเลย
ป๋าเราพายไปนู่นเลยนะ ไหน
ตั้งใจพายมาแพ มาถ่ายมุมไกลๆให้ดูครับ บรรยากาศดูบรรยากาศด้านหลัง รู้สึกตอนเช้าจะมีพระ นั่งเรือมารับ บิณฑบาตด้วยนะครับอันนี้ข้อมูลเก่า วัดถ้ำพญานาคที่อยู่ด้านหลัง ไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมต้องถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ บรรยากาศดีนะดีมากๆ ปีนี้น้ำเยอะ ราคานี้รวมอาหารเย็นอาหารเช้าอาหารเย็นก็จะเป็นบาร์บีคิวกับสเต็ก
มีให้เลือก3อย่างอาหารเย็น
เดี๋ยวเราเทใส่แก้วเลยก็ได้
เราเลือกเป็นสเต็ก
อ๋อมีให้เลือกใช่ไหม
ใช่ มีอาหารไทยแล้วก็ ชาบู แล้วก็สเต็กเดี๋ยวเราเลือกสเต็ก
เพราะเรากินชาบูทุกอาทิตย์ละ
ถ้าเราเบื่อชาบูกับอาหารไทยละ
บอกแล้วขวดน้ำอะไรได้วะเนี่ย
อาทิตย์ก่อนเราก็กิน โอ้โหไว้แบบได้ใจน้ำ
ตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้มกับ
แต่มันเทเลย
ชุดเบรคฟาสต์นะครับ
กินไปเด้อมาตาย
มาสูตรทำมากินน้ำเพชร ไม่ใช่ ที่เราอยู่ตรงนี้
อันนี้ลกวัวครับ วัวน้อยวัวน้อยวัวน้อยหนึ่งไม่ใช่
หมูไก่เนื้อ
อันนั้นปอดพี่อันนั้นปอด
<laughs> ก็
ตกลง
อ๋อนี่มีนี่ด้วยอ่ะ
บอยกินหยังกินเบียร์เหรอ
กินเบียร์ฮะ
กินเบียร์ฮะ
แต่ชงขึ้นได้นะครับ
เออชงเลยไอ้บอย
มาที่ตึก
เลือกกินอย่างเดียว
ชงแล้วกินแล้วมาเมานะถ้าชงแล้วกินเมาเมา
กินแล้วมันเมา
ถ่ายรูปสวยนะถ่ายรูปสวยนะ
เช้าแก้วแรกเมาเลยก็ได้นะจะชงขึ้น
แสงได้เลยเนี่ยตอนนี้
จะมอมกันแต่เช้าเลยเหรอ
เนาะแสงสวยเลย
ไม่ต้องกินคู่กับสเต็ก
แต่อันนี้มันต้องผสมนะเพราะว่ามันผสมอะไร
ก็
ก็เอากินเย็นๆนะคะเย็น
เปิดตาก่อน
พวกเราคุยกันสนุกมากกว่าร้องคาราโอเกะเราก็เลยไม่เปิดเพลง
ก็แช่ไว้กัน
แช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราร้องเพี้ยน
แช่ให้แม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคก็ บรรยากาศยามค่ำคืนถือว่าใช้ได้เลยนะ
พี่สาว
อันนู้น Mountain Float
ผมเดี๋ยวลมเย็นมาละอย่าเหี่ยวไป
อากาศเย็น <laughs> ดีนะเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย ไฟมีให้ใช้ทั้งคืน
เออ
แล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้
ตอนโซนนี้เอาออกก่อนเดี๋ยวเราจะปิ้งข้าวโพดกับมัน อารู
สัญญาณมีให้ใช้ก็คือ Wi-Fi เปิดให้ทั้งคืนไฟฟ้าเปิดให้ใช้ทั้งคืน แต่ว่ามันไม่แรงนะต้องบอกก่อน
น้องก็จัดการให้เลย
เอออันนี้เป็น
แต่ก็พอได้ใช้งานได้อยู่
มีมันอารูด้วย
มันอารูคืออะไร
อารูไม่ไร
มันอารูก็คือมันฝรั่ง
มันฝรั่งไงคะ
แต่ฟ้าสวยนะ
เป็นภาษาเมือง6 โมงเช้า หมอกเยอะนะครับหมอกเยอะ ยังไม่มีใครตื่นเลยของเรา สัญญาณโทรศัพท์ AIS นี่เยอะนะครับ ส่วน Wi-Fi ที่มีให้สัญญาณไม่แรงนะครับ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าดึกๆนี่โอเค ดึกๆนี่ถือว่าใช้ได้ ที่นี่ปั่นไฟ ให้เราใช้ทั้งคืนนะครับ บรรยากาศดีมาก หมอกเยอะเลยนะ ดูบนยอดเขา แต่ที่นี่อากาศชื้นนะ หมายถึงว่า ตอนดึกๆนี่หนาวนะ คืออยู่ใกล้น้ำ แล้วก็ภูเขาล้อมรอบ นะ ภูเขาล้อมรอบเราเลย ส่วนเรื่องเสียงนี่เงียบนะครับ เงียบ เพราะว่า แต่ละแพอยู่ไกลกันมาก แต่บรรยากาศเช้านี่คือ ดีมาก นี่เดือนอะไร เดือน 11
แล้วฉันบะแบ่งกันคนเกิง
เขาบอกว่ามาที่นี่แล้วไปที่ไหนต่อได้ ใกล้ๆนี่ก็จะมีวัด บ้านเด่น พิมพ์เลยวัดบ้านเด่น สวยสวย แล้วก็จะมีแดนเทวดา แล้วก็จากนี้ไปเชียงดาวก็ไม่ไกล ตอนนี้เดี๋ยวเรารอข้าวต้มอยู่อีกอย่างหนึ่ง จบคลิป
ฟังจบเดี๋ยวเราไปต่อ
อ่ะ ยังไม่จบก็ได้ <laughs> มีอะไรอีกนะ รอข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้มปลา
รอข้าวต้มปลา โอ้ปลาขึ้นตัวใหญ่
ปลา ปลากระบุ้ม
บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก เขาจะได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟทั้งคืนนะ ต้องบอกก่อนเผื่อใคร ชอบนอนเงียบๆจริงๆ แต่ในห้องมันก็เงียบนะ ตรงนี้ชื่อ velaloy อันนี้ velaloy ตรงนู้นแพตรงนี้เอกชัย ตรงนี้ Mountain Fort ตรงนี้อะไร อันนี้ลันนามั้ง แล้วก็ ถ้ามีเวลาเนาะนั่งเรือเข้าโอ้แต่เขาคิดแพงอยู่นะ 2,000 ไปที่หางเขื่อน อยู่เขตอำเภอพร้าวเลยนะครับถ้าไปตรงนั้น ตรงนี้ติดกันระหว่างอำเภอพร้าวกับแม่แตง ผมจบคลิปเท่านี้เลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวรอข้าวต้มอีกอย่างเดียว หมอกลงเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมเดิม มุมที่เห็นเมื่อเช้านี้ เมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นหมอกยังลงเยอะอยู่เลยสวยอยู่ นะ วิวดีบรรยากาศดีภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ
มันกงแน่